ไม่หรอกครับแต่ว่า
เออโอ เค
เขาด่าผมไงว่าผมแก่
ไม่ได้ด่าครับ
ด่าเรื่องอะไรยังไม่ได้ด่าเลย
ไม่ได้ด่าครับไม่ได้ด่าครับแค่บอกว่าขายคนแก่ๆนะไม่ได้บอกว่าคนไหนนะ
อ้ายคนสวยสวัสดีครับ
มีตั้งหลายคนตรงนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ตรงนั้นมีแค่ผมคนเดียวไงที่ดูหน้าแล้วแก่ที่สุดไง
ก็แค่บอก ไม่ก็พูดเฉย
ผมขอโทษแล้วกันที่เกิดมาแก่อะ
อะอะไรพี่ยอมรับตัวเองเหรอ
ๆทำไมยอมรับแบบนั้นล่ะ
คนใจร้ายผมไม่ค่อยอยากคุยด้วยไงผมไม่ค่อยคิดร้าย
อุ้ยไม่แบบ
โอ้โห
กับใครไง
นี้หนูไม่ใจร้ายนะแบบนี้หนูใจดีสุดๆในโลกเลยรู้เปล่า take care ดูแลดีเอาใจใส่น่ารักจิ้มริว
ใช่ครับ
OC ขาวจั๊วะ
ฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ว่าหรอกไม่เคยคิดจะว่าเลยนะ
พี่จะบอกงี้นะหนู
ว่าไง
ถ้าพี่ไม่เห็นเนี่ยมันถือว่าไม่ขาวนะ
เอาดีข่าวจั๊วข่าวจั๊ว ปากเจือหน้าจั๊วเลยนะคนโคตรแก่ <laughs>
เห็นไหมเนี่ยการที่เราเจอกัน
ฮะครับ
first impression แล้วเราพูดกันใส่แบบนี้เนี่ยมันดีแล้วเหรอ
อ๋อขอโทษขอโทษได้ไหมครับ
หืม ผมจะแนะนำป๊าป๊าให้ลูกสาวคุณใหม่เนี่ย
ขอโทษได้ไหม
ไหน
ใช่เหรอสองคนนี้เหรอ
นี่ไง ยืนอยู่ตรงเนี้ยคุณเลือกเอาว่าคุณจะเอาใคร
ไม่
ไหน
ลองสัมภาษณ์ดูลองสัมภาษณ์ดูสิ
เขาพร้อม
อันนี้ชื่ออะไรครับ
เขาพร้อมเป็นเขาพร้อมเป็นป้าเหรอ
อันนี้ชื่ออะไร
ผมชื่อวันชัยครับ
โอ้โห
โหเข้มจัด
แล้วแล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับนายหญิง
โอ้ย เครียดมากเลยอะ
ส่งพวกมึงมา
ไม่ต้องเครียดหรอกครับเราสุภาพใส่กันไงสุภาพชนนะครับ
อ๋อสุภาพใส่กันโอเซ
ใช่แล้วล่ะสำนักผมลูกลูกศิษย์ผมไม่เคยก้าวร้าวใส่ใคร
อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะจะพูดเพราะๆนะคะ
อ๋อ
ได้เลยอาเชิญ
อันอันนี้พี่ ชอบ ชอบอย่างแม่หนูไหมครับข่าวจัวหน้าเจี๊ยะ
ไง
ก็ผม
อาจารย์ขอดูก่อนได้ไหม
โอ้ย
ต้องต้องให้อาจารย์ผมเช็คก่อนนะ
อาจารย์จำเป็นต้องสแกนเหรอครับ
ต้องให้อาจารย์เช็คด้วยเหรอ
ผมเป็นเพียงแค่ลูกศิษย์
ไม่เราไม่เรา
ใช่แล้วล่ะ
เพราะผมยังต่ำต้อยอยู่น่ะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวผมขออนุญาตถือไม้คุณไม่ต้องวิ่งนะเดี๋ยวผมจะถือไม้เรียวก่อนเดี๋ยวลูกศิษย์ผมมันจะดื้อไง
อ๋อต้องตีเหรอ
ไม่ต้องผ่านมือก็ได้มั้งครับสายตาอาจจะไม่ค่อยดีแล้วคนนั้น
อะไรนะ
คุณดูถูกอาจารย์ผมเหรอ
เปล่านะ แต่ว่าแม่หนูแบบขาวอมชมพู
วันฉลองเช็คสิ
โอ้โห อมชมพูอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะใครชื่อว่าชื่อ
หืม
คนนี้ไงน้องผมเอง
ชมพูชมพูจริงหรือเปล่าชมพูจริงหรือเปล่า
ชื่อวันฉลองผมชื่อวันชัย
อะไรของเจ้าเนี่ยหืม
แล้ว
ขาวอม
ไหน
อาจารย์อาจารย์ชื่ออะไรคะ
ชมพูเลยนะ
แล้วเราล่ะหืม ฉันไม่อยากเห็นแม่เจ้าแล้วฉันอยากเห็นเราเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะ
ผมเป็นเพียงแค่ลูกศิษย์
อะไรนะ
ฉันอยากเห็นเธอ
ไม่ไม่แล้วอาจารย์ชื่ออะไรคะ
อาจารย์อาจารย์ผมอยากเห็นอมชมพูอ่ะ
ขาวอมชมพูขาวจัวหน้าเจียนะ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
จริงครับจริงอันนี้การันตี
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มามีเปิดวาร์ปหน่อยสิ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยอมชมพูจริงหรือเปล่าขอดูหน่อย
มามีเปิดวาร์ปหน่อย
เฮ้ย
งั้นเจ้าส่งให้ลูกศิษย์ข้าดูได้เลยนะ
อ้าวไม่ผ่านมือแล้วเหรอคะอาจารย์
ฉันยกให้ล่ะ
เอาเฮ้ยมียกให้ด้วย
เพราะว่าไม่อยากแย่งใครไง
โอ
โอ้โห
โก้เห็นแล้วมันจะโดนใจไง
โอ้
โอ้โห
ใช่
กูพูดไม่ออกเลย
ลูกศิษย์ต้องส่งต่อให้อาจารย์อยู่แล้วเพราะว่าอาจารย์จะเป็นตัวเปิด
ไม่ไม่ไม่สิคุณคุณ
ถูกต้อง
ไปส่งที่ผ่านเบอร์นะอย่าพูดเด็ดขาดนะส่งผ่านเบอร์เท่านั้นนะรู้หรือไม่
รักเดียวใจเดียวหรือเปล่า
อาจารย์คือผู้บุกเบิก
สงสาร รู้มือ
เพราะว่าฉันไม่อยากให้โลกภายนอกมันเห็นนะ
รู้มือ
ไม่ครับคือคือมีลูกสาว สี่คนลูกชายหนึ่งคนคือพร้อมดูแลไหมครับ
ถามลูกศิษย์ฉันเลย
ต้องการคนพร้อมดูแลรักลูก
ถามลูกศิษย์ฉันได้เลย
ยินดีครับยินดีดูแลคนหัวคนที่แบบว่าบอกว่าสีชมพูอ่ะ
อย่าพูดมันออกมาเด็ดขาดนะว่าชื่ออะไรนะ
นี่ครับ
อืมมาฉลองไงพูดอย่างนั้น ถือว่าสิทธิ์พี่ขอ
<laughs> ข่าวตัวหน้าเจี๊ยะนะแบบมีหนูอะ
พี่ไม่เชื่อหรอก
ลองลองดูแล้ว
กับผมนั้นต้องขอเช็คก่อนนะ
ๆมันต้อง
เอาละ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 เดี๋ยวฉันจะตามลูกศิษย์
มันต้องเช็คก่อนเลยเหรอครับ
ฉันมาอีกคนหนึ่งสักครู่
โอ้โหลูกศิษย์เยอะจังเลย
อาจารย์ฉันมีลูกศิษย์ทุกทิศทุกทางเจ้าอยากได้ทางไหน
อัน พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดี ไอหมาแดกเยี่ยว มากระลากลางสิ
พี่ชื่ออะไรครับ
โหชื่อน่าคบหามาก
เดี๋ยวยาวอ่อนไอ้เหี้ย
พี่ชื่ออะไรครับพี่หัวชมพู
มากระลากลางสิ
อยู่ลาดกลางเนี่ยอยู่ที่
ว่าแต่ผู้
ฉันชื่อ
มาเลยสิ
สาวเจ้านั้นอยู่ที่ใด
อย่าเรียกมา
แฟนใครมาตาม
ฉันชื่อลูกศิษย์อาโปมีฉายาว่านักรบมังกร
แฟนใครมาตาม
เลขอะไร
โอเค
อ้าวแล้วเมื่อกี้พี่เมื่อกี้บอกว่าชื่อวันเฉลิม
มาละ เดี๋ยวฉันน่ะจะส่งต่อไม้เนี้ยไปให้กับเพื่อนฉันโอเคหรือไม่
เอ ขอให้ลูกนั้นตั้งใจฝึกฝนฟาร์มต่อ
อ่ะแล้วพี่จะไปไหน
ฉันจะขอไปฝึกวิชาเพิ่มเติม
ไป ฟาร์มขอไป
อ๋อ
กับอาจารย์โยดา
โยนเหรอ
ได้ครับ
โยนเหรอ
ฉันไม่ได้โยนแต่ถ้า
อันนี้โยนงานนะ
ความรักมันพองโตขึ้นจริงๆนะฉันจะยินดีด้วยนะทุกท่าน
อ่ะแล้วแล้วพี่เจอความรักดีๆยังครับ
ใช่ครับมาให้คนอื่นตัวเองเจอยังครับ
ฉันไม่ต้องมีหรอกความรักน่ะ ฉันไม่จำเป็นหรอกฉันเห็นคนมีความรักฉันก็สุขใจแล้วล่ะ
โอ้ยคือแค่มองคนอื่นรักกันก็มีความสุขแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะ
ทำไมเป็นคนดีขนาดนี้ ไหน
แม่หนู
เหตุชะ
ครับคน
ปลื้มเลยเนี่ย
ไหนครับคนไหนที่ส่งมาขอ
นี่ล่ะเดี๋ยวฉันฝากคุยกับสามคนนี้ได้หรือไม่คุณผู้หญิง
ขออนุญาต
โอ้โห
โอ้โห
คุณเลือกได้เลยคุณเลือกได้เลยว่าคุณจะคุยกับคนไหน
มีลูกผมแล้ว
โอเคหรือไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออันนี้คือจริงใจกับแม่หนูหรือเปล่า
อย่าบอกเนาะ
งั้นเดี๋ยวคุณไปสอบถามกันเองเด้อ
อาจารย์จะโชว์วิชาหายตัวอย่างนั้นหรือ
คุณลองนับหนึ่งสองสามสิ
คาถานารูโตะเหรอ
อย่านับนะเดี๋ยวอาจารย์ผมจะโชว์อภินิหาร
อย่านะอย่านับนะ
อย่านับเชียวนะ
หกเจ็ดแปด
เจ้าอย่าได้นับเชียร์
ไป